ผมอายุ เก้าสิบเก้า ปีแล้ว ได้เห็นคนฉลาดมามากมายที่ต้องสูญเสียทุกอย่างไปหลังเกษียณ พวกเขาไม่ได้แพ้ให้กับตลาด แต่แพ้ให้กับตัวเอง แพ้ให้กับเวลาที่เพิ่มขึ้นมาอย่างกระทันหัน แพ้ให้กับตัวตนที่หายไปอย่างฉับพลัน แพ้ให้กับความอยากที่จะพิสูจน์ตัวเอง โรคที่ว่านี้ผมเรียกมันว่าโรคหลังเกษียณ Retirement Syndrome คุณคิดว่าการเกษียณคือการปลดปล่อยงั้นหรือ จริงๆแล้วมันคือการสูญเสีย ผมรู้จักแพทย์คนหนึ่งชื่อจอเอ็น วิลเลียมส์ เป็นศัลยแพทย์หัวใจที่บอสตัน เรารู้จักกันมา สามสิบ ปี ในปี สองพันสิบแปด ตอนที่เขาอายุ หกสิบห้า ปี เขาก็ได้เกษียณอายุในงานเลี้ยงเกษียณของเขา มีคนมาร่วมงานกว่า สองร้อย คน ทั้งเพื่อนร่วมงานคนไข้และลูกศิษย์ ทุกคนผลัดกันขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ พูดว่าเขาได้ช่วยชีวิตคนไว้มากแค่ไหน พูดว่าเขาเป็นมืออาชีพเพียงใด และพูดว่าเขาเป็นที่เคารพนับถือมากเพียงใด จอแอนยืนอยู่บนเวทีโบกมือและกล่าวขอบคุณ แต่ผมเห็นบางอย่างในแววตาของเขาที่ผมอธิบายไม่ถูก แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีนัก หลังจากงานเลี้ยงเลิก เราสองคนคุยกันที่ลานจอดรถ เขาพูดว่า ชาลี ในที่สุดผมก็เป็นอิสระแล้ว ผมตอบว่ายินดีด้วยนะ เขาพูดว่า สามสิบ ปีเต็ม ทุกเช้าผมตื่น หกโมงผ่าตัดถึงสองทุ่มทุกวัน สุดสัปดาห์ก็ยังต้องเข้าเวร แต่ตอนนี้ผมสามารถนอนตื่นสายได้แล้ว ไปเที่ยวได้แล้ว ทำในสิ่งที่อยากทำได้แล้ว ผมยิ้มและพูดว่านั่นก็ดีนะ แต่ในใจผมกลับคิดว่ามันไม่น่าจะใช่ สามเดือนต่อมา เขาโทรหาผม เสียงของเขาดูเหนื่อยล้าเล็กน้อย เขาพูดว่า ชาลี คุณรู้ไหม หลังเกษียณ ผมยังคงตื่น หกโมงเช้าทุกวัน แต่พอตื่นขึ้นมาแล้ว ผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี ผมถาม คุณบอกว่าจะไปเที่ยวนี่ เขาตอบไปมาแล้วไปยุโรปมา แต่การเที่ยวคนเดียวมันน่าเบื่อมาก แถมไปแค่สามสัปดาห์ก็กลับมาแล้ว แล้วหลังจากนั้นล่ะ หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรทำแล้ว ผมถาม แล้วภรรยาคุณล่ะ เอ่อ เขาตอบ เขาก็มีชีวิตของเขา มีเพื่อนของเขา มีคลาสโยคะของเขา เขายุ่งจะตายไป จู่ๆผมก็กลายเป็นคนตัวคนเดียวก่อนเกษียณ ผมคือนายแพทย์จอห์นี เป็นหัวหน้าแผน เป็นผู้เชี่ยวชาญ แต่หลังเกษียณผมเป็นใครกัน วินาทีนั้น ผมได้ยินสิ่งที่อยู่ในน้ำเสียงของเขา มันไม่ใช่ความเหนื่อยล้า แต่มันคือความรู้สึกสูญเสีย เวลาที่เพิ่มขึ้นมาอย่างกระทันหัน มันคือคำสาป หกเดือนต่อมา ผมไปเยี่ยมเขาที่บอสตัน ผมไปถึงบ้านเขาตอนเก้าโมงเช้า เขามาเปิดประตูในชุดนอน ผมเผ้ายุ่งเหยิง ผมถาม นี่ยังไม่ตื่นเหรอ เขาตอบ ตื่นแล้ว แต่ก็กลับไปนอนต่อ เพราะยังไงก็ไม่มีอะไรทำ เรานั่งคุยกันในห้องนั่งเล่น เขาชงกาแฟให้ผม ผมเห็นคอมพิวเตอร์สามเครื่องวางอยู่บนโต๊ะกาแฟ ทุกเครื่องเปิดอยู่และแสดงข่าวการเงิน ผมถาม คุณกำลังดูอะไรอยู่ เขาตอบตลาดหุ้น ผมถึงกับอึ้งไป เขาพูดต่อว่า หลังเกษียณผมเปิดบัญชีหุ้น แล้วก็เริ่มเรียนรู้การลงทุน ผมถามทำไมล่ะ เขาเงียบไปสักพักแล้วพูดว่า เพราะผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี ชาลี คุณรู้ไหมว่าอะไรน่ากลัวที่สุดหลังเกษียณไม่ใช่การไม่มีเงิน แต่คือการไม่มีอะไรทำ ผมตื่นหกโมงเช้าทุกวัน ลืมตามองเพดานแล้วคิดว่าวันนี้จะทำอะไรดี กินข้าวเช้าใช้เวลาครึ่งชั่วโมง เดินเล่นใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง ดูข่าวใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง แล้วหลังจากนั้นล่ะ ยังมีเวลาเหลืออีกสิบชั่วโมง ผมดูทีวีสิบชั่วโมงไม่ได้ นอนสิบชั่วโมงไม่ได้ นั่งหมอสิบชั่วโมงก็ไม่ได้ ผมก็เลยเริ่มดูตลาดหุ้น ศึกษาวิเคราะห์ งบการเงิน อย่างน้อยมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าผมยังได้ทำอะไรบางอย่างอยู่ ผมมองเขาแล้วรู้สึกใจหาย เพราะผมรู้ว่าเขาตกลงไปแล้ว ตกลงไปในกับดักที่ใช้ การลงทุนเพื่อเติมเต็มความว่างเปล่า คุณไม่ได้อยากทำเงินแต่คุณอยากพิสูจน์ตัวเอง หนึ่งปีต่อมาปลายปี สองพันสิบเก้า จอนะโทรหาผมอีกครั้ง คราวนี้เสียงของเขาตื่นเต้นมาก เขาพูดว่าชาลี คุณรู้ไหม ปีนี้ผมทำกำไรได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มากกว่าเงินเดือนแพทย์ของผมเสียอีก ผมตอบนั่นก็ดีนะ แต่ในใจผมกลับคิดว่าไม่ดีเลย เขาพูดว่าผมพบว่าผมมีพรสวรรค์ด้านการลงทุน ผมอ่านงบการเงินเข้าใจ ผมเข้าใจโมเดลธุรกิจ การฝึกฝนด้านการแพทย์ทำให้ผมคิดอย่างมีระบบ ผมคิดว่าผมเจอเส้นทางใหม่ของตัวเองแล้ว ผมถามจออนคุณลงทุนไปเท่าไหร่ เขาตอบ ห้าร้อย ศูนย์ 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 ดอลลาร์ ผมพูดนั่นมันครึ่งหนึ่งของเงินเกษียณของคุณเลยนะ เขาตอบใช่ แต่ผมระมัดระวังมาก ผมซื้อเฉพาะบริษัทที่ผมเข้าใจ ผมพูดคุณเข้าใจเรื่องเครื่องมือแพทย์ แต่คุณเข้าใจอินเทอร์เน็ตเหรอ คุณเข้าใจอีคอมเมิร์ซเหรอ คุณเข้าใจ cloud computing เหรอ เขาตอบ ผมกำลังเรียนรู้อยู่ ผมถามจอห์น ทำไมคุณต้องมาลงทุนด้วย เขาเงียบไป ผมจึงพูดต่อ คุณมีเงินเกษียณสองล้านดอลลาร์ บ้านก็ผ่อนหมดแล้ว มีเงินพอใช้ยามแก่สบายๆ ทำไมยังต้องมาเสี่ยงอีก ทันใดนั้นเขาก็ขึ้นเสียง เขาพูดว่า เพราะผมไม่อยากอยู่เฉยๆ เพราะผมไม่อยากใช้ชีวิตไปวันๆอย่างไร้ค่า เพราะผมต้องการพิสูจน์ว่าถึงผมจะเกษียณแล้ว แต่ผมยังไม่หมดไฟ วินาทีนั้นผมเข้าใจแล้ว เขาไม่ได้อยากทำเงิน แต่เขาอยากพิสูจน์ว่าตัวเองยังมีคุณค่า และนี่คือสิ่งที่อันตรายที่สุด เพราะเมื่อคุณใช้การลงทุนเพื่อพิสูจน์ตัวเอง คุณก็ได้แพ้ไปแล้วตั้งแต่เริ่มต้น ปี สองพันยี่สิบ ตลาดหุ้นพังทลาย เดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ การระบาดของโรคทำให้ตลาดหุ้นพังทลาย จอนะโทรหาผม เสียงของเขาสั่นเครือ เขาพูดว่าชาลี่ผอมหมอผอม ผมถามเป็นอะไรไป เขาพูดว่าบัญชีของผมจาก ห้าแสน ดอลลาร์เหลือแค่ หนึ่ ร้อยแปดสิบ ศูนย์ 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 ดอลลาร์ ผมคิดมาตลอดว่ามันจะเด้งกลับ ผมเลยไม่ได้ขาย แถมยังซื้อเพิ่มอีก แต่มันก็ลงเอาเอาลงเอาเอา ตอนนี้ทุกเช้าที่ผมลืมตาขึ้นมา ผมต้องหยิบมือถือขึ้นมาดู พอเห็นตัวเลขสีแดงหัวใจ ผมก็เจ็บปวด ผมนอนไม่หลับ ผมวิตกกังวล ผมทะเลาะกับภรรยา เขาบอกว่าดูสภาพคุณตอนนี้สิ เหนื่อยกว่าตอนทำงานเสียอีก เมื่อวานผมไปที่โรงพยาบาล กะว่าจะไปคุยกับเพื่อนร่วมงานเก่าๆ แต่พอเดินไปถึงหน้าประตู ผมก็เดินกลับออกมา เพราะผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไร ผมพูดไม่ได้ว่าหลังเกษียณผมขาดทุนไป สามร้อยยี่สิบ ศูนย์ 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 ดอลลาร์ มันน่าอายเกินไป ผมฟังเขาแล้วรู้สึกเสียใจไปด้วย ผมพูดว่าจอห์นตอนนี้คุณยังมีเงินเหลือหนึ่ง ห้าล้าน บวกกับบ้านและเงินประกันสังคม คุณยังใช้ชีวิตได้ดีอยู่มากนะ เขาตอบผมรู้แต่ชาลี คุณไม่เข้าใจหรอก ผมไม่ได้เสียดายเงิน สามร้อยยี่สิบ เอ่อ ศูนย์ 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 ดอลลาร์นั้น ผมเสียดายตัวเอง ผมอยากจะพิสูจน์ว่าผมยังเจ๋งอยู่ แต่ผลลัพธ์มันพิสูจน์ว่าผมมันห่วย ผมอยากจะหาอะไรทำ แต่กลับทำให้เรื่องมันพัง ผมอยากใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความหมาย แต่กลับใช้ชีวิตได้เละเทะ เขาร้องไห้ออกมา ศัลยแพทย์หัวใจวัย หกสิบหก ปี ร้องไห้ผ่านโทรศัพท์ ผมเคยเห็นแพทย์วัยเกษียณมาสองประเภท เรื่องของจอหนทำให้ผมนึกถึงแพทย์อีกคนหนึ่ง ชื่อวิลเลียม เขาก็เป็นศัลยแพทย์หัวใจ และอยู่ที่บอสตันเหมือนกัน เขาเกษียณก่อนจอหนสามปี ตอนอายุ หกสิบห้า ปีเท่ากันนะครับ แต่ชีวิตหลังเกษียณของเขานั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง วันสุดท้ายก่อนเกษียณ ลูกศิษย์ถามเขาว่ารอวิลเลียมครับ หลังเกษียณท่านวางแผนจะทำอะไรครับ เขาตอบว่าไม่ทำอะไรเลย ลูกศิษย์หัวเราะท่านล้อเล่นแน่ๆ คนที่มีพลังงานล้นเหลืออย่างท่านจะไม่ทำอะไรเลยได้ยังไง วิลเลียมพูดอย่างจริงจังว่าไม่นะ ผมตั้งใจว่าจะไม่ทำอะไรเลยจริงๆ ผมจะเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตให้ช้าลง หยุดลง และเพลิดเพลินไปกับความเบื่อ ลูกศิษย์ไม่เข้าใจ วิลเลียมจึงอธิบายว่าคุณรู้ไหม ผมเป็นหมอมา สี่สิบ ปีทุกวันผมต้องวิ่งแข่งกับเวลา ทุกนาทีต้องตัดสินใจ ตอนนี้ผมเหนื่อยแล้ว ผมอยากจะลองสัมผัสความรู้สึกของการไม่ต้องตัดสินใจดูบ้าง ปีแรกหลังเกษียณวิลเลียมไม่ได้ทำอะไรจริงๆ ทุกวันเขานอนตื่นสาย แล้วก็ไปถอนหญ้าในสวน ทำอาหารกับภรรยา ตกเย็นก็ไปเดินเล่น กลางคืนก็อ่านหนังสือ ภรรยาเขาถามว่าคุณไม่เบื่อเหรอ เขาตอบว่าน่าเบื่อมาก แต่ความเบื่อก็เป็นความหรูหราอย่างหนึ่ง ผมไม่ได้รู้สึกเบื่อมา สี่สิบ ปีแล้ว ปีที่สอง หลังเกษียณ มีคนมาชวนเขาลงทุนในโครงการทางการแพทย์ โครงการหนึ่งเขาปฏิเสธ อีกฝ่ายบอกว่าโครงการนี้ดีมากนะครับ ผลตอบแทนอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาตอบว่าผมไม่ต้องการผลตอบแทน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่ผมต้องการคือการไม่ขาดทุน อีกฝ่ายพูดว่าดรอ วิลเลียมครับด้วยความเชี่ยวชาญของท่าน โครงการนี้ท่านต้องเข้าใจมันอย่างดีแน่นอน เขาตอบว่าเข้าใจได้ ไม่ได้หมายความว่าต้องทำ ตอนนี้เงินที่ผมมีก็พอใช้แล้ว ผมไม่ต้องการมากกว่านี้ สิ่งที่ผมต้องการคือความสบายใจ ปีที่สามหลังเกษียณเขาเริ่มทำงานอาสาสมัครไปที่คลินิกชุมชนสัปดาห์ละสองวัน เพื่อตรวจคนไข้ฟรี มีคนถามเขาว่าท่านเกษียณแล้วทำไมยังต้องทำงานอีกล่ะครับ เขาตอบว่านี่ไม่ใช่งาน นี่คือสิ่งที่ผมอยากทำ ความแตกต่างก็คืองานคือสิ่งที่ต้องทำ แต่สิ่งที่อยากทำคือการเลือกที่จะทำ และความสุขที่ ยิ่งใหญ่ที่สุดหลังเกษียณก็คือการที่ในที่สุดเราก็ได้ทำเฉพาะสิ่งที่ตัวเองอยากทำ ปี สองพันยี่สิบ ที่ตลาดหุ้นพังทลาย มีคนถามเขาว่าดอรอ วิลเลียมครับเงินเกษียณของท่านไม่เป็นอะไรใช่ไหม เขาตอบว่าไม่เป็นอะไร เพราะผมไม่เคยไปยุ่งกับมันเลย ผมซื้อแค่พันธบัตรรัฐบาลกับกองทุนดัชนี มันน่าเบื่อ แต่ก็ปลอดภัยมาก อีกฝ่ายพูดว่าน่าเสียดายนะครับ พลาดโอกาสทำกำไรมหาศาลในปี สองพันสิบเก้า ไป เขายิ้มและตอบว่าใช่ แต่ผมก็หลีกเลี่ยงการขาดทุนหนักในปี สองพันยี่สิบ ได้เหมือนกัน และคุณรู้ไหม หลายปีมานี้ผมนอนหลับสบายทุกคืน ซึ่งมันมีค่ากว่าอะไรทั้งหมด ผมถามตัวเองว่าทำไมคนสองคนนี้ถึงแตกต่างกันมากขนาดนี้ จออนและวิลเลียมอยู่โรงพยาบาลเดียวกัน แผนเดียวกัน เกษียณตอนอายุเท่ากัน แต่บทสรุปกลับแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง จอนนขาดทุนไป สามร้อยยี่สิบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์ นอนไม่หลับวิตกกังวล ทะเลาะกับภรรยา และรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้แพ้ ส่วนวิลเลียมไม่ขาดทุนเลย นอนหลับสบายทุกคืน ความสัมพันธ์กับภรรยาก็ดีขึ้น แถมยังได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบอีกด้วย ทำไม ไม่ใช่เพราะวิลเลียมฉลาดกว่า ไม่ใช่เพราะจอนาโชคไม่ดี แต่เป็นเพราะความเข้าใจต่อ การเกษียณนะของพวกเขานั้นแตกต่างกันตั้งแต่แรก จออนคิดว่าการเกษียณคือการได้รับอิสรภาพ เพื่อที่จะไปทำอะไรให้มากขึ้น เพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองยังเจ๋งอยู่ ดังนั้นเขาจึงอยู่นิ่งไม่ได้ เขาจึงต้องหาอะไรทำ เขาจึงต้องพิสูจน์ตัวเอง วิลเลียมคิดว่าการเกษียณคือการปล่อยวาง จากการพิสูจน์ตัวเอง คือการยอมรับความเบื่อ คือการกลับคืนสู่ความเรียบง่าย ดังนั้นเขาจึงไม่รีบร้อน เขาจึงไม่ร้อนรน เขาจึงรักษาสิ่งที่ตัวเองมีไว้ได้ ผมคิดเรื่องนี้อยู่นาน และผมก็ได้ค้นพบว่าสิ่งที่อันตรายที่สุดหลังเกษียณ ไม่ใช่ตลาด ไม่ใช่การลงทุน ไม่ใช่การขาดทุน แต่คือการที่คุณไม่ยอมรับว่าตัวเองแก่ลงแล้ว ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้ว และสามารถที่จะเบื่อได้แล้ว อาการสามอย่างของโรคหลังเกษียณ หลายปีที่ผ่านมา ผมได้พบเจอคนวัยเกษียณมากมายทั้งแพทย์ ทนายความ ผู้ประกอบการ ศาสตราจารย์ พวกเขาล้วนต้องเผชิญกับวิกฤตที่คล้ายคลึงกันหลังเกษียณ ผมเรียกมันว่าโรคหลังเกษียณ ซึ่งมีสามอาการดังนี้ อาการที่ หนึ่ง การสูญเสียตัวตน identity loss ตอนที่คุณทำงาน คุณคือนายแพทย์ คือทนาย คือผู้จัดการ มีนามบัตร มีตำแหน่ง มีคนเรียกหา แต่พอเกษียณแล้ว คุณคือใคร นะครับ คุณก็เป็นแค่ชายแก่ หญิงแก่ คนธรรมดาคนหนึ่ง ความแตกต่างนี้หลายคนรับไม่ได้ ดังนั้นพวกเขาจึงต้องหาอะไรทำ ต้องพิสูจน์ตัวเอง ต้องทำให้คนอื่นรู้ว่า ฉันยังเป็นคนเดิมคนนั้นอยู่ อาการที่สอง เวลาที่ล้นเหลือ time surplus ตอนทำงาน เวลาไม่เคยพอใช้ อยากให้วันหนึ่งมี สี่สิบแปด ชั่วโมง แต่พอเกษียณ เวลาเหลือเฟือเกินไป วันหนึ่งมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ไม่รู้จะใช้ทำอะไร ความเบื่อคือความทุกข์ แต่ที่ทุกข์กว่าความเบื่อ คือการไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาเติมเต็ม ดังนั้นพวกเขาจึงเฝ้าจอหุ้น ซื้อขายบ่อยครั้ง และใช้การลงทุนเป็นเหมือนงานประจำ อา อาการที่ สาม ความอยากพิสูจน์ตัวเอง urge to prove ตอนทำงานคุณค่าของคุณนั้นชัดเจน คุณผ่าตัดคุณว่าความคุณบริหารบริษัท แต่พอเกษียณ คุณค่าของคุณอยู่ที่ไหน ไม่รู้ ดังนั้นคุณจึงต้องหาคุณค่าใหม่ และหลายคนก็เลือกการลงทุน เพราะการลงทุนมีตัวเลขที่ชัดเจน ขึ้นแปลว่าฉันถูก ลงแปลว่าฉันผิด ความแน่นอนแบบนี้ทำให้คนรู้สึกว่าตัวเองยังมีประโยชน์อยู่ แต่นี่คือกับดัก เพราะคุณไม่ได้กำลังลงทุน แต่คุณกำลังใช้เงินซื้อการยอมรับ คำแนะนำของผม เรียนรู้ที่จะอยู่กับการไร้ประโยชน์ แล้วเรื่องราวของจออ๋นจบลงอย่างไรปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผมไปเยี่ยมเขาอีกครั้ง คราวนี้เขาดูดีขึ้นมาก ผมถามคุณดีขึ้นแล้วเหรอ เขาตอบดีขึ้นมากแล้ว ผมถาม แล้วพอร์ตหุ้นล่ะ เขาตอบขายทิ้งหมดแล้ว เอาเงินทั้งหมดไปซื้อพันธบัตรรัฐบาล ผมจะไม่ยุ่งกับหุ้นอีกแล้ว ผมถามทำไมล่ะ เขาตอบเพราะผมคิดได้แล้ว ผมถามคิดอะไรได้ เขาตอบ ผมได้พิสูจน์ตัวเองมามากพอแล้วในชีวิตนี้ ผมช่วยชีวิตคนมาเป็นพันๆคน ผมสอนลูกศิษย์มาเป็นร้อยๆคน ผมตีพิมพ์บทความในวารสารการแพทย์กว่า ห้าสิบ ฉบับ ผมยังต้องพิสูจน์อะไรอีก ผมไม่จำเป็นต้องใช้การลงทุนเพื่อพิสูจน์ว่าผมฉลาด ผมไม่จำเป็นต้องใช้เงินเพื่อพิสูจน์ว่าผมมีประโยชน์ ผมไม่จำเป็นต้องใช้ความวุ่นวายเพื่อพิสูจน์ว่าผมยังมีชีวิตอยู่ ผมแค่ต้องใช้ชีวิตของผมให้ดีก็พอ ผมมองเขาแล้วก็นึกถึงคำพูดของวิลเลียมขึ้นมาทันที ความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดหลังเกษียณก็คือ การที่ในที่สุดเราก็ได้ทำเฉพาะสิ่งที่ตัวเองอยากทำ จอห์นพูดต่อว่า ตอนนี้ผมยังตื่นหกโมงเช้าทุกวัน แต่ผมไม่ดูมือถือแล้ว ผมลุกขึ้นมาชงกาแฟ นั่งที่ระเบียงมองดูพระอาทิตย์ขึ้น ไม่คิดอะไร ไม่ทำอะไร แค่นั่งอยู่อย่างนั้น คุณรู้ไหมชาลี ผมพบว่าการไม่ทำอะไรเลยมันก็ดีเหมือนกันนะ นี่เป็นครั้งแรกที่ ผมรู้สึกว่าการเกษียณคือการเกษียณจริงๆ สิ่งที่ผมได้เรียนรู้ในวัย เก้าสิบเก้า ปี ตลอดชีวิตนี้ผมได้เห็นคนฉลาดมามากมายทั้งแพทย์ทนายความผู้ประกอบการ ทุกคนล้วนประสบความสำเร็จ ทุกคนล้วนมีความสามารถ แต่พอเกษียณหลายคนกลับต้องเผชิญกับวิกฤต ไม่ใช่วิกฤตทางการเงิน แต่เป็นวิกฤตทางจิตใจ เพราะพวกเขาไม่ยอมรับว่าตัวเองสามารถไร้ประโยชน์ได้ จริงๆ แล้วการเป็นคนไร้ประโยชน์คือพรอย่างหนึ่ง ตอนทำงานคุณต้องมีประโยชน์ ต้องสร้างคุณค่า ต้องเป็นที่ต้องการ แต่พอเกษียณในที่สุดคุณก็สามารถ ไร้ประโยชน์ได้แล้ว คุณสามารถเบื่อได้ สามารถนั่งหมอได้ สามารถไม่ทำอะไรเลยได้ นี่คืออิสรภาพที่หรูหราที่สุดในชีวิตคุณ แต่หลายคนกลับไม่สามารถเพลิดเพลินกับอิสรภาพนี้ได้ เพราะพวกเขากลัว กลัวการไม่มีตัวตน กลัวการไม่มีใครต้องการ กลัวว่าตัวเองแก่แล้วจริงๆ ดังนั้นพวกเขาจึงต้องหาอะไรทำ ต้องพิสูจน์ตัวเอง ต้องใช้การลงทุนเป็นงานประจำ และสุดท้ายก็สูญเสียทั้งเงิน เวลา และสุขภาพไป คำแนะนำของผมนั้นเรียบง่ายมาก ปีแรกหลังเกษียณอย่าเพิ่งทำอะไรเลย แค่ปรับตัวให้เข้ากับการไร้ประโยชน์ ปรับตัวให้เข้ากับการนอนตื่นสาย ปรับตัวให้เข้ากับการใช้ชีวิตไปวันๆ อย่างไม่มีอะไรทำ ปรับตัวให้เข้ากับการไม่มีใครตามหาคุณ มันยากแต่มันสำคัญมาก ปีที่สองหลังเกษียณเริ่มทำในสิ่งที่คุณอยากทำจริงๆ ไม่ใช่สิ่งที่ควรทำ ไม่ใช่สิ่งที่ทำเงินได้ ไม่ใช่สิ่งที่พิสูจน์ตัวตนคุณได้ แต่คือสิ่งที่คุณชอบทำ อ่านหนังสือ เดินเล่น ท่องเที่ยว ทำอาสาสมัคร เรียนจัดดอกไม้ ปลูกต้นไม้ ทำอะไรก็ได้ที่คุณชอบ ปีที่สามถึงปีที่ห้า หลังเกษียณจงรักษาไว้ รักษาเงินของคุณไว้ รักษาสติของคุณไว้ รักษาสุขภาพของคุณไว้ อย่าหาเรื่องใส่ตัว อย่าพยายามพิสูจน์อะไร อย่าโลภ ประโยคสุดท้ายที่ผมอยากจะบอกกับทุกคนที่เกษียณแล้วหรือกำลังจะเกษียณนะ คุณได้พิสูจน์ตัวเองมามากพอแล้ว คุณทำงานมา สามสิบถึงสี่สิบ ปี คุณเลี้ยงดูครอบครัว คุณทำภารกิจของคุณสำเร็จแล้ว ตอนนี้คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้ว การเกษียณไม่ใช่การสูญเสีย แต่คือการได้รับได้รับสิทธิ์ที่จะเบื่อได้ในที่สุด ได้รับสิทธิ์ที่จะช้าลงได้ในที่สุด ได้รับสิทธิ์ที่จะไม่เป็นที่ต้องการได้ในที่สุด นี่คือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตคุณ อย่าใช้การลงทุนมาทำลายมัน จงจำไว้ว่าการรักษาสิ่งที่มีอยู่สำคัญกว่าการเติบโต ความเบื่อมีค่ากว่าการพิสูจน์ตัวเอง การมีชีวิตอยู่สำคัญกว่าทุกสิ่ง ขอให้คุณเกษียณได้อย่างสงบสุข รักษาเงินไว้ได้ ใช้ชีวิตว่างๆเป็น และมีชีวิตที่เข้าใจ มีความสุข และยืนยาว